การที่ขึ้นมาที่พนาวัฒน์มีสิ่งที่ประทับใจหลายเรื่องมากเลยค่ะ เรื่องเด่นๆเลยก็คือสถานที่แห่งนี้ค่ะ เป็นสถานที่สัปปายะสี่ มีอาหารซึ่งเจ้าหน้าที่จัดให้ถูกหลักโภชนาการนะคะ ครบห้าหมู่แล้วก็รสชาติถูกปากทุกคนแน่นอนค่ะ สถานที่พักจัดได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็เป็นที่สงบและปลอดภัยค่ะ รวมถึงเพื่อนๆที่มาร่วมกันปฏิบัติธรรม ต่างเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีต่อกัน เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน โดยเฉพาะสถานที่นั่งปฏิบัติธรรมค่ะ ในห้องปฏิบัติธรรมเนี่ยจัดได้อย่างสะอาด แล้วก็อากาศถ่ายเทดีมาก เนื้อหาที่หลวงพี่นำมาเทศสอนก็เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้เราสามารถนั่งสมาธิได้อย่างดีค่ะ ผลการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้นะคะ หลังจากนั่งมาได้สามวัน รู้สึกว่าหยุดใจนะคะ ทำได้ง่ายขึ้น เบาสบายมากขึ้น โดยเฉพาะกิจกรรมยามเช้าเมื่อสักครู่ค่ะ เรื่องของการเป่าดวงแก้วเนี่ยทำให้เราสามารถนึกดวงแก้วได้ง่ายๆ สบายๆค่ะ ถ้าเปรียบเทียบความสุขจากการปฏิบัติธรรมนะคะ เปรียบเทียบกับการไปท่องเที่ยว มันคนละอย่างกันเลย การไปท่องเที่ยวอ่ะ เหมือนเราอ่ะอยากจะไปสำรวจที่ใหม่ ไปดูที่ใหม่ ไปตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่แปลกตา แต่การที่เรามานั่งหยุดใจอะค่ะ ทำให้เราอะไม่ต้องขวนขวาย ไม่ต้องอยากได้อยากมี ไม่ต้องแสวงหาหรือดิ้นรนค่ะ เพียงแค่เราอะทำใจให้หยุดนิ่งเฉยๆ กลับพบว่าเป็นความสุขที่ไม่ต้องดิ้นรน เป็นความสุขที่ดีมาก ง่ายๆเบาๆ แล้วเราก็สามารถจดจำความทรงจำนี้เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เป็นการหาความสุขที่ไม่ต้องใช้เงินเลย แล้วก็ไม่ต้องเดินทางด้วยค่ะ เพียงแค่น้อมนำใจกลับไปวางไว้ที่ศูนย์กลางกาย ก็พบความสุขง่ายๆเบาๆได้แล้วค่ะ
ก้าวแรกที่มาถึงก็คืออากาศ นะคะ อากาศแล้วก็บุคคลนะคะ พอเข้าไปในห้องปฏิบัติธรรม สิ่งที่ประทับใจก็คือธรรมะของพระอาจารย์นะคะ แล้วก็ที่พักอาศัยก็สบายมากนะคะ อาหารก็บริบูรณ์นะคะ หลับตาเสร็จออกมาก็ได้ทานอาหารอร่อยๆละ พอเข้าไปในห้องเนี่ยก็ได้ฟังธรรมะ แล้วก็ได้ปฏิบัติธรรม คุ้มจริงๆค่ะ ในเวลาของชีวิตนะคะ ที่ที่ว่าตัดสินใจเลือกมาค่ะ รอบนั้นก็วางใจสบายๆ ผ่อนคลายร่างกายของเราก่อน ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนนะคะ ตั้งแต่บนลงล่างนะคะ แล้วก็ทำใจสบายๆ ก็นึกเหมือนกับว่าเรามานั่งเล่นๆนะคะ แล้วก็มีสติอยู่กับตัว พอหลุดไปก็ดึงกลับมาแบบขำๆอะค่ะ ไม่อย่าอย่าไปโมโหหรือว่าฟึดฟัดอะไรกับเขา แรกๆเราก็นั่งไปเรื่อยๆ มีความสงบ พอพักหนึ่งมันเหมือนกับว่ามันหลุดเข้าไปอีกห้องหนึ่งอะค่ะ แล้วก็แขนขาก็ไม่มี แล้วก็โล่งว่างสว่างค่ะ ความสุขที่ได้รับตอนปฏิบัติธรรม ก็ มันเป็นความสุขที่ละเอียดนะคะ แล้วเราทำเราก็ได้บุญเพิ่มเติมนะคะ เป็นคนชอบเที่ยว แต่เที่ยวกลับมาแล้วก็เหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่าเราใช้บุญนะ <laughs> มันตรงกันข้ามกันนะคะ
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิด มาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมายนอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้าย ให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉันขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกาย ดูแลตัวเองให้ดี อยากจะ
อยากจะเชิญชวนนะคะสำหรับทุกๆท่านทั้งที่เคยมาแล้ว แล้วก็ยังไม่เคยมาที่สวนพนาวัฒน์แห่งนี้ค่ะ โดยส่วนตัวค่ะ เคยมาแล้วหลายครั้ง พอเราได้มาอีกครั้ง ความทรงจำเก่าๆ ความทรงจำที่ดี แล้วก็บรรยากาศที่ดี ก็ย้อนกลับขึ้นมาใหม่ค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาค่ะ ในชีวิตนี้ต้องหาโอกาสมาสักครั้งนะคะ มาให้โอกาสตัวเองได้หยุดใจได้พักใจค่ะ เราเหนื่อยมาเยอะแล้ว เรา มีโอกาสที่ดี เราต้องหาโอกาสมาพาตัวเองมาพัก พักใจชาร์จแบตค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้เวลากับตัวเอง แน่นอนที่สุดทุกคนรักตัวเองมากที่สุดนะคะ ถ้ารักตัวเองเนี่ย ก็จะต้อง ให้สิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเอง สิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเองก็คือความสงบทางใจนะคะ เมื่อเราพบความสงบทางใจเราก็จะมีที่พึ่งทางใจ หลวงพ่อกับพระอาจารย์นะคะ ก็คอยแนะนำเราตลอดว่าวันสุดท้ายของเราไม่รู้วันไหน นะคะ แล้ว เวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยนะคะ อย่างน้อยเราฝึกทุกวันทุกวันนะคะ เวลาถึงวันนั้นนะคะ มันก็จะไม่ยากเกินไป ค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ มานะคะ มาหาที่พึ่งให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าในที่สุดเนี่ย อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ
ก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อค่ะ ที่หลวงพ่อเป็นหลักชัย เป็นหลักใจของหนู แล้วก็ ลูกๆทุกคนในการสร้างบารมีเสมอมา อยากให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ลูกจะพยายามทำทุกๆบุญตามที่หลวงพ่อได้สอน หลวงพ่อได้ดำริ ลูกอยู่ไกลแค่ไหนลูกก็จะมาค่ะ แล้วก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับ บุคคลในครอบครัวค่ะ รวมทั้งอยากจะพยายามเป็นผู้นำบุญตามที่หลวงพ่อได้ให้โอวาทไว้ค่ะ ขอให้หลวงพ่อค่ะ คิดดำริสิ่งไหน ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ขอกราบอนุโมทนาบุญทุกๆบุญกับหลวงพ่อค่ะ
ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ ที่ให้แนวทางที่สำคัญนะคะ ในการดำเนินชีวิตกับลูกนะคะ ถ้าไม่มีหลวงพ่อเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะไปยังไง ให้เรารู้จักหนทางในการสร้างบารมีนะคะ บุญใดที่ลูกได้ทำมาไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนานะคะ จะกี่ภพกี่ชาติก็ดี ก็ขอน้อมกราบบูชาธรรมหลวงพ่อด้วยค่ะ